สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มากับเมนูของตำทะเลแปลกนั่นเองมันแปลกยังไงเหรอครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นในนี้นะครับจากที่สังเกตนะก็จะมีแบบมีกุ้งมีปลาหมึกมีปลากรอบมีหอยดองก็คือมันก็ออกมันก็แบบออกแนวแปลกๆอะนะส่วนกลิ่นของเราทุกคนหอมมากตอนนี้นะครับคอมเมนต์ที่ผมจะทำ คิว แอนด์ เอ ก็เริ่มจะได้แล้วนะแล้วเราก็มาติดตามดูกันนะครับในคลิปหน้าเอาละครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูกันเลยเดี๋ยวลองชิม ตัวมะละกอกันนะทุกคนนี่อุ้ยมีหอยมีหอยมีหอยด้วย อืมอะไรอ่ะกัดอะไรไปอ่ะ อาจจะดูว่าผมโอเวอร์นะแต่แบบ แปลกๆมันออกแบบแปลกๆอ่ะ อืม เดี๋ยวชิมประกอบดิประกอบกรอบไหมจะกรอบไหมเฮ้ยมีหอยด้วยมีหอยด้วย อืม มัน มันยมมันเหี่ยวเพราะว่ามันโดนน้ำ แต่หอยลายเนี่ยทุกคนมันต้องกินกับเส้นนะครับกินแบบเพียวๆมันไม่ได้นะมันจะเค็มนะครับเฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกอ๋อ my god ปลาหมึกอ่ะทุกคนปลาหมึกนะครับ อืม ขอเคี้ยวก่อนนะ ก็แบบใช้ได้นะมีความติดฟันนะอืมมีความติดฟันเอาหัวออกนะครับเปลือกไม่ต้อง แซ่บมากโดนใจ อาจจะกินแบบ มันอาจจะดูแปลกๆนะทุกคนปากเป็นแผลนะ เอาตรงนี้ดีกว่านี่มุมนี้มันแอบนะมันแอบนะปลาหมึกอ่ะอืมปลาหมึกมันแอบนะคำใหญ่ๆ ไม่ใช่นะทุกคน มันแสบนะครับมันแสบ จิ้มน้ำ เด็ดมากเด็ดมาก นี่หอยครับ อืมโอ้โห แมลงวันมันจะแย่งผมกินอ่ะอืมแมลงวันนะ อะไรมันจะแซ่บขนาดนี้ฮะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแซ่บสุดแล้วเนี่ย ดูนะครับ หนวดปลาหมึกนะ อุ้ย อืม อืมเฮ้ย ไก่เนี่ยขยันร้องจริงๆนะครับทุกคน ปลา เรามาเปิดฝั่งนี้บ้างมีอะไรบ้าง โอ้หอยดองเป็นก้อนตรงนี้นะมาปลาหมึกดีกว่าทุกคนมีปูด้วยนะแต่เป็นปูนานะปูอะไรปูเออปูนาแหละ เอาหอยดองเลย ดีไหมกรอบมาก อืม อืมแอบอีกแล้วไม่เนียนไม่เนียนนะไม่เนียน นี่เขานี่เขาเรียกว่าหอยอะไรหอยแครงหรือหอยนางรมไม่รู้นะทุกคนแต่มันจะมีน้อยกว่าหอยดองนะ นี่เลย มันเผ็ดมันแสบแล้วมันก็อร่อยนะครับ กึบกึบไปกึบกึบไป เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย